รับแรงหลายๆที่ทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งหนูก็คิดในใจว่าเราเลือกตั้งแต่แรกแล้วนี่คือสิ่งที่เรารับผิดชอบในการทำหนูจะพยายามทยอยให้สังคมได้รู้ว่า หนูออกมาวันนี้หนูอยากใช้หนี้ทุกคนให้หมด แต่สิ่งที่หนูทำแล้วหนูเชื่อว่าตอนนี้หลายคนที่เป็น เอฟ ซี หรือหนูเห็นว่าหนูเด็กคนนี้มันตั้งใจทำจริง หนูทำทุกอย่างถ้าวันหนึ่งวันนี้หนูต้องไปตั้งคนเพิ่มพี่ไม่รู้หรอกหลังบ้านมีหลายๆอย่าง บางคนตอนนี้เขาบอกว่าทำไมตั้งคนนี้ทำไมตั้งคนนั้นทำไมทำ The Face ฮอร์โมนออกมาทำไมไม่เอาเงินไปใช้หนี้มันมีหลายอย่างกับแรงกดดันที่เราต้องเจอแล้วเราเด็กคนเดียวที่เราต้องทำหนูไม่ได้โทษใครหนูกำลังโทษตัวเองอยู่ว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำอ่ะเรารับผิดชอบอยู่นะกับการกระทำที่เราเคยผ่านมาวันนี้หนูบอกว่าหนูอาจจะมันมันพอแล้วแหละแม่มันมันมัน มันสามารถทำอะไรที่เราไม่ต้องกดดันตัวเองแล้วสบายใจได้แล้วอะหนูเชื่อว่าสังคมเข้าใจอยู่แล้วหนูไม่ได้บอกว่าหนูไม่ใช้หนี้หนูจะใช้แต่หนูหาได้อะไรหนูจะใช้ให้หมดโดยที่ตัวเองไม่ต้องมีอะไร เข้ามาให้ตัวเองมีความสุขแล้วอะปัจจัยหลักคือตอนหาเงินใช้หนี้แต่ไม่ทำให้ตัวเองนั้นเหนื่อยหรือกดดันหรือจะต้องมานั่งแพ้หรือต้องมานั่งแหกคำพูดให้ตัวเองไม่เอาแล้วหนูพอหนูขอแค่นี้พอ
อย่างนี้นิวนาราทำไมวันนี้เราถึงน้ำตาคลอปกติเราจะเป็นคนที่แบบว่า
หนูเหนื่อยมาก
สู้กับสิ่งที่มันเข้ามา
ใช่หนูเชื่อว่าคนที่ดูอยู่อะอย่าหาว่าหนูเป็นน้ำตาและหนูเบรกน้ำตาหรือว่าสร้างนะ คนที่ร้องไห้คุณจะเข้าใจว่ามันคือการที่เราเหนื่อยในชีวิตแล้วเนี่ยความรู้สึกที่หนูมีแบบที่พวกพี่เคยมีผ่านมาก่อนใครที่ดูคลิปนะถ้าใครจะด่าใครจะว่าอะไรโอเคยินดีแต่ถ้าใครที่เคยร้องไห้แล้วคุณเหนื่อยมาก่อนคุณจะเข้าใจกับสิ่งที่หนูร้องไห้วันนี้แค่นั้นเอง ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวและขอบคุณทุกคนแล้วก็หลังจากนี้ได้เจอหนูในนิวนาราใหม่แน่นอนค่ะขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ